ตัวนี้ครับไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเลยสงกรานต์ก็ดีหรือว่าเทศกาลอื่นๆก็ได้ออกรถ หกพัน ขับฟรี สาม เดือนดูคลิปนี้มาให้จองแค่ สำหรับภาษีพรบล่ะคุณลูกค้าคิดว่ายังไงตรงนี้ก็คือเราฟรีให้กับคุณลูกค้าเหมือนเดิมอยู่แล้วนะฮะคราวนี้ครับมันเหมาะสำหรับใช้งานส่วนตัวในชีวิตประจำวันความเป็นส่วนตัวในเรื่องของตัวการขับขี่การใช้รถไปทำธุระการใช้รถเดินทางการใช้รถขนส่งการใช้รถในชีวิตประจำวันตัวนี้จบครับตัวนี้คุ้ม ตัวนี้แค่ หกพัน บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าครับคนที่มีเครดิตก็ดีคนที่ไม่มีเครดิตก็ดีคนที่รับเงินผ่านบัญชีก็ได้คนที่รับเป็นเงินสดก็ได้ ตรงนี้สามารถออกสี่ประตูตัวสูงคันนี้ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้ อย่างคุณลูกค้ามีการถามว่าเฮ้ยอันรถปีอะไรตัวนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ สองจุดสี่ E PRERUNNER ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมสำหรับอย่างบางท่านอาจจะมีการถามเป็นภาษาบ้านๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเพียงพออยู่แล้วเราอยากจะไปพึ่งพากับระบบขนส่งของไทยเยอะเป็นไปไม่ได้เราอาจจะพาลูกนั่งนู่นนั่งนั่งนั่นนี่เยอะมากเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นตรงนี้ครับความเป็นส่วนตัวความเป็นครอบครัวความมีอิสระในการใช้งานในการเดินทางตัวนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น บางคนบอกว่าเดือนนี้ยังไม่ได้จำเป็นอาจจะจำเป็นในเดือนหน้าบางคนบอกว่าเก็บหอมรอมริบมานานแล้วอาจจะจำเป็นในตอนนี้อันนี้ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ดีรถอย่างแบบนี้ครับมันไม่ได้เจอกันง่ายๆอีกอย่างหนึ่งการซื้อรถยนต์มือสองด้วยความมั่นใจนั้นต้องซื้อที่มีการรับประกันเพราะนั้นเลยได้มีการบอกไปไว้ในช่วงหลายๆคลิปก่อนหน้านี้หรืออาจจะเป็นในคลิปวิดีโอนี้อันเก็บแค่ หกพัน บาทพอและอันให้ขับฟรีอีกสามเดือนอันให้จองแค่สามร้อยอันฟรีภาษีพรบให้อันรับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลและอันฟรีรถยกช่วยเหลือให้อีกหนึ่งปีรถที่ร้านเราคันนี้ได้รับการตรวจสอบตามมาตรฐานหลักสากลถูกต้องตามกฎหมายและสามารถไว้ใจในการเลือกซื้อได้เรียกว่า Good Inspection เพราะนั้นคนที่ดูรถเป็นก็ดีคนที่ดูรถไม่เป็นก็ดีสาแต่ว่าตรงนี้คุณตัดสินใจในการเลือกสี่ประตู PRERUNNER เกียร์ออโต้คันนี้ได้แน่นอนนะฮะผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้เด็กวัยรุ่นก็ขับได้ผัดกันขับกับภรรยายังขับได้เลย เพราะนั้นครับไม่ต้องคิดไม่ต้องเลือกอะไรกันเยอะมากรถที่สวยรถที่มีคุณภาพเรียงรายล้อมอยู่กับคุณลูกค้าที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้พร้อมให้กับคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของทันทีนับตั้งแต่ในเดือนมีนาคมตรงนี้ถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้านสามารถวิดีโอคอลดูได้ครับอยู่ต่างจังหวัดและไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านเรามีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านถ้าเกิดรถอนุมัติแล้วไม่สามารถเดินทางมารับรถได้ ไม่สามารถเดินทางมารับรถได้ไม่เป็นไรครับเรายินดีจะไปส่งถึงหน้าบ้านและอีกอย่างหนึ่งตรงนี้สำคัญเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟ และตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ น้ำยาแอร์น้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเฟืองท้าย นู่นนั่นนี่กงเกียร์ทุกอย่างเราดูแลให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดก่อนที่ได้มีการส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าแต่ละท่าน เป็นผู้หญิงก็ดีครับเป็นผู้ชายก็ดีตรงนี้ออกได้ทุกอาชีพนะฮะสำหรับอย่างบางคนอาจจะบอกว่าผมรับเป็นเงินสด ไม่มีประกันสังคมออกได้ ผมมีภาระเยอะ ในการใช้จ่ายนู่นนั่นนี่ออกได้ผมไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ผมอยู่กินกับภรรยาตรงนี้ออกได้ เพราะนั้นครับไม่มีคำไหนเลยแม้แต่คำเดียวที่ออกไม่ได้ ตัวนี้ฮะ สองจุดสี่ ลิตรในรหัส สอง จี ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดครับรีดได้ถึง สี่ร้อย นิวตันเมตร แต่ถ้าเกิดยังถามว่าตัวม้าลงพื้นเท่าไหร่ตรงนี้ไม่แน่ใจคุณลูกค้าสามารถ search ในอากูได้นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัว หน้าโฉม J สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เป็นตัวหน้านี้พอ สิบแปด สิบเก้า ปุ๊บก็จะเป็นตัวหน้าล็อกโค เดิมๆสวยๆแห้งๆรถ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดอย่างซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนและแถมค่าตกใจแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้ไม่แท้ไม่เดิม ไม่มีการเขี่ยไม่มีการกอโครงสร้างรถทั้งคันเดิมทั้งหมดส่วนตัวยางอันได้มีการเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นแม็กอลลอยเดิมจากโรงงาน ใช้งานกันยาวๆฮะ หนึ่งแสนสองแสนโลสามแสนโลสบายหรือว่ายันลูกบวชค่อยไปเปลี่ยนอีกทีนึงก็ได้ไม่ต้องมีการเสียตังค์เพิ่มเติมไม่ได้มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเลยทั้งสิ้นเพิ่มเติมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเสาอากาศธรรมดาฟิล์มเป็นตัวเบอร์สี่สิบหรือถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เป็นตัวฟิล์มเบอร์อื่นสามารถเลือกได้ตรงนี้มาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งบันไดข้างมีมือเปิดสีบานโครเมียมสีด้านข้างสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันขัดสีด้านข้างตัวรถให้ลงน้ำยาดำตัวห้องเครื่องให้ขัดสีหลังคาทำให้คราวนี้เนี่ยพามาดูตัวด้านในสักนิดหนึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด รถอายุ หก ปีเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล เป็นตัว E แอร์แบ็กสามใบ เครื่องเล่น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อบลูทูธ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กระบบเบรก เอ บี เอส พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ หก speed มีโหมด shift up shift down กระจกทุกอย่างไฟฟ้าหมดแล้ว เรียบร้อย ส่วนสำหรับตัวเบาะนะฮะ จะเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาล ทรงแบบนี้เลยครับสำหรับตัว อี ปี สิบเจ็ด สิบหก จะเป็นตัวทรงแบบนี้เลย รถตัวสูงฮะนั่งใช้งานได้ ออกต่างจังหวัดได้ดี ไว้ทำธุระส่วนตัวโอเคเลยสำหรับตัวนี้ อันจะมีการแถมอันนี้ให้อย่างหนึ่งครับ นั่นคือติด Carryboy เพิ่มให้ ไปขายเองก็ได้ จะให้ที่ร้านเราถอดให้ก็ได้ ไว้พอเวลาฝนตกฝนตกกันดงกันแดดอะไรพวกนี้ หรือว่าอาจบางทีอาจจะมีการพาผู้อื่นไปด้วย ภายในอาจจะนั่งเต็มแอดไปแล้วก็นั่งตรงนี้ได้ กันแดดก็ได้ กันฝนก็ได้ รับลมก็ได้ ส่วนสำหรับเลขคัสซีทุกอย่างอยู่ครบ โช้คเดิม ช่วงล่างเดิม แหนบเดิม สติกเกอร์ PRERunner ตัวนี้ของ Carryboy แท้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดคุณลูกค้าไปทำเองราคาค่อนข้างที่จะสูงมากและไม่คุ้มนะครับ แล้วก็กันชนท้ายไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรพวกนี้คือใช้งานได้ตามปกติ ไฟ Carryboy ก็ติดเหมือนเดิม สำหรับตรงนี้ครับ ในเรื่องของตัวความน่าใช้ มันมีอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้ว ขึ้นชื่อว่าแบรนด์โตโยต้าขึ้นชื่อว่ารีโวอะไรถูกสามารถหาได้ง่าย ถูกต้องไหมครับ ศูนย์บริการมีอยู่ทั่วประเทศ อะไรโตโยต้ามีขายอยู่ทั่วประเทศ ซ่อมในศูนย์ก็ได้ ทำนอกศูนย์ก็ได้ service ด้วยตัวเองก็ได้ และราคาสำหรับตัวการ maintenance มันจับต้องได้ง่าย ตรงนี้คุณลูกค้าครับ ครั้งเดียวจบ เดือนเดียวจบ วันเดียวจบ จัดไฟแนนซ์อนุมัติภายใน หนึ่ง ชั่วโมง เพราะนั้นถ้าเกิดใครที่กำลังสนใจหารถสี่ประตู ตัวสูงแบบนี้ใช้งานอยู่ อันว่าคันเดียว คันนี้ตอบโจทย์ ตัวนี้ฮะ เราสรุปโดยทั้งหมดทั้งมวลเลยดีกว่า คันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเจ็ด PRERunner สี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ ตัว E ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นโล ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครดูคลิปนี้มาออกรถ หกพัน บาท ขับฟรี สาม เดือน จอง สามร้อย ฟรีภาษีพรบ รับประกันเครื่องเกียร์ให้เหมือนเดิม และฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้นานอีก หนึ่ง ปี สนใจไม่ใช่เรื่องยากครับ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อเข้ามาได้เลย ขอเพียงแค่บอกว่าดูคลิปนี้มาได้แบบนี้ทุกประการแน่นอน ทั้งมีเครดิตไม่มีเครดิต รับเป็นเงินสดผ่านไปที่ธนาคาร ไม่มีประกันสังคม มีหนี้เยอะมีภาระเยอะได้แบบนี้ทั้งหมดยอดจัดไฟแนนซ์เราได้เยอะกว่าที่อื่นแน่นอน เพราะนั้นสำหรับก่อนสงกรานต์นี้ หวังว่าเราจะได้เจอกันที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ